ไปช่างมาทำ
โอ้
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วย วันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร
เดี๋ยวลงลงลงเป็นวิดีโอให้
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนะถ่ายเครื่องนี้หน่อย
อ๋อ เสียงคุ้นๆนี่เจอตัวจริง ถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอเลย
ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะนะก็กราบเรียนเชิญค่ะ สวมให้กับเจ้าบ่าวนะคะ แล้วก็ให้เกียรติสวมให้กับเจ้าสาวนะคะนะ ค่ะ โกเด้น่ารักนะคะช่วยจัดเตรียมมาเรียบร้อยค่ะค่ะขอบคุณโกเด้นะคะคุณประกันใจอดิเทพวรพันธ์ค่ะลำดับต่อไปค่ะข้อกราบเรียนเชิญคุณพิชาแล้วก็คุณหนุ่งเย้าสว่างอารมณ์นะคะให้เกียรติขึ้นต้วม พวงมาลัยแฟดนะคะ ร่วมมงคลแฟดนะคะให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมกับเจิมหน้าผากนะคะ ชาชาคางวานะคะให้ช่างภาพได้เก็บภาพสักนิดนึง
เลือกตรงนี้แล้ว
ฮะนั่งข้างในนะทำพิธีก่อน
นี่ไก่พันธุ์อะไรเอ่ย นึกว่าหมา แต่ว่าหมาสองขา <laughs>